กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดของมาริโอยูรอฟกี้ยังคงหาชัยชนะในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้ไม่เจอ
ชาหักมาลูกนี้แล้วได้ซัด 1-0 ได้เลยครับโอ้โห
หลังบุกไปโดน BG
ปรเมศอาจวิไลครับนาทีที่10 ครับเมืองทองถูกนำ BG 1-0ครับโอกาสบุกครั้งแรกเลยครับของเมืองทองยูไนเต็ด
ถล่มกลับมา 5-2 แม้เกมนี้ทีมจะได้ประตูออกนำไปก่อนจากปรเมศอาจวิไลในนาทีที่
โอ้3 นัดแรกยิงได้ลูกเดียวแต่วันนี้ลงมาโอกาส
10 ก่อนจะมาโดน BG ยิงคืน 2 ลูกรวดจากจักรพันธ์ไพสุวรรณและเฟดดี้อาวาเรส
แต่ลูกนี้ ตอนแรกจะให้โควิดแล้วครับแล้ว
ก่อนครึ่งหลังจะโดนรัวอีก
ส่งไปหมดเลยครับเลย2 คน
3 เมตรจากจุดโทษของวิเตอร์คาโดโซ
อุ้ยเหมือนกับว่าบอลน่าจะไปโดนไลฮาสจวตครับ
แพทริกกุสตัฟสัน และพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลโดยที่เมืองทองได้
ดูมุมนี้ก่อนโอ้โห
1 ประตูจากไรฮานสจวต
คือจะกะเป็นตัวหลอกครับ
ที่ทำเข้าประตูตัวเองทำให้ผ่านไป
แล้ว สกัด
4 เกมแรกในซีซั่นนี้
เยอะ คู่นะครับ
เมืองทองเก็บได้เพียง 1 แต้ม และหล่นลงไปอยู่ในอันดับ
ครับแต่ว่าลุ้นประตู
ทำให้อนาคตการคุมทีมของมาริโอ
ที่ 14 ของตารางคะแนนอยู่ในเครื่องหมายคำถามเมื่อหลังจบเกมเจ้าตัวได้ไปพูดต่อหน้าแฟนบอล
ที่ของบีจีครับ เปิดเข้ามา โมงกัดได้เข้าซ้ายพิธิวัฒน์ซัดตรงนี้แล้วก็
ที่ตามมาเชียร์ที่สนาม BG ว่า
5-2 ครับ พูดไม่ทันขาดคำครับ
ผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ถ้าผมยังอยู่
ซ้ายของพิธิวัฒน์ครับ
ผมจะทำทุกอย่างให้กับสโมสรอย่างแน่นอน
โอ้นี่มิดฟิลด์ตัวรับนะครับยังอุตส่าห์มีสกอร์ในเกมนี้ครับ
นี่ไม่ใช่งานของผม แต่ผมรักสโมสรแห่งนี้
ให้พอดีครับเจ้าเต้ครับ
และขอขอบคุณทุกๆคนมาก
จากฟรีคิกของสารัตแล้วโมสกอร์มาไม่ดีครับ
ถ้าผมไปวันหนึ่งผมจะกลับมา เพราะความฝันของผม
ลูกนี้
ผมอยากได้แชมป์ทั้งในฐานะผู้เล่นและโค้ช
เข้าข้อพอดีครับ โอ้แล้ว
ผมไม่ใช่คนไทยแต่ผมรักสโมสรนี้
เสาเข้าไปเลยครับแล้วเป็นประตูแรกด้วยนะครับของพิธิวัฒน์
และมีการคาดว่าสโมสรเมืองทองอาจจะต้องมีการประชุมกันภายในสัปดาห์นี้ถึงอนาคตการคุมทีมของมาริโอยูรอฟกี้สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาในช่วงที่ทีมทำผลงานได้ไม่ดี
พีกับบีจีได้ในไทยลีกครับโอ้โห
เจ้าตัวเคยประกาศขอยุติการทำหน้าที่มาแล้ว แต่หลังจากนั้น